เรียวดิวะ มึง vlogging เดี๋ยววะ
นี่เหมือนนมกล่องเลย
นมกล่องอะไรวะ
เนี่ยนม
มันเหมือนนมกล่องไงวะ สวัสดีครับ เราก็จะเห็นได้ว่า Motor Expo ครั้งนี้นะ บูธเนี่ยดูไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่ครับ เพราะว่าน่าจะบรรยากาศกับเศรษฐกิจเนี่ยไม่น่าเหมาะเท่าไหร่ครับ ปกติเนี่ยบูธแต่ละที่นี่จะอลังการงานสร้างมากแบบว่า แบบอะไรมี layer มีชั้น มีป้ายอะไรใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเอาเป็นว่าแต่ว่ารถครั้งนี้เปิดตัวน่าสนใจเยอะครับ มีทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็รถสวยๆ ใหม่ๆลายสปอร์ตเยอะแยะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ๋อ นี่ไง นี่คือรถที่ผมคาดหวังไว้มากเลยนะครับ กับตัวเจ้า ไอ เอส สามร้อย เอช ครับผม เพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับ เพราะว่าผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น compact sedan ที่สวยที่สุดที่มีจำหน่ายตอนนี้เลยครับจำคำพูดผมไว้ได้เลยครับผม เพลาขับตรงนี้ดิ โคตรสูงเลย แบบอันนี้คือแบบเหมือนแบ่งเกาะกันแบบชัดเจนมากๆอะคืออันเนี้ยสูงไป
คือราคาสองล้านหกก็จริงเนี่ย แต่แบบ อ่าสองหกเก้าด้วยอันนี้ไม่ใช่สองล้านหกคือ ก็ผิดหวังกับ diffuser ท้ายนะฮะ ที่เป็นพลาสติกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมาก ๆ เลย
Yeah.
ถ้าอยากได้ของดีหน่อยก็ต้องไปตัวนู่น F Sport ราคาเกือบ สี่ ล้าน คือก็ไม่ได้ expect ว่ารถมันจะใหญ่หรือหรูหราอะไรขนาดนั้น แต่ก็คือรับไม่ได้กับอีกตัวหนึ่งใหญ่ ๆ เลยก็คือเรื่องนี้ครับ ไอจอ infotainment ตัวเนี้ยเป็นตัวของตัวเก่า
อืม
ซึ่งเป็นตัวเดียวกับตัวที่อยู่ใน ยู เอ็กซ์ ตัวตัวก่อนหน้านี้ คือแบบว่ากันตามตรงเลยใหม่แต่ข้างนอกอะ
ใช่ไหม
ใหม่แต่ข้างนอก เรือนไมล์ก็ไม่ได้เรือนไมล์ของไอตัวไอตัวอะไรวะ ที่เขาเรียกว่าอะไรวะไอ F อะไรวะออปติตอนเออ
ออปติตอน
อันนี้เป็นเรือนไมล์เหมือนตัวเก่าเลย
ใช่
เออถ้าจะซื้อก็ควรไปซื้อตัวตัวนู่น F Sport แต่แบบ F Sport ราคามันซื้อ อี เอส ได้แล้วมีมีเงินเหลืออีกสองแสนอะ
มันต้องถึง จุดที่มึงชอบจริง ๆ แล้วอะ
ใช่ใช่
แต่ว่า นี่วันนี้เรามาดูซีรีส์สี่ครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยผมคิดว่า ไม่หลายคนบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ถ่ายรูปไม่ขึ้น แต่สำหรับผมเนี่ยมามองดูแล้วก็ยังรู้สึกเฉยๆ แล้วก็อาจจะออกไปแนวไม่สวยด้วย แต่ว่าผมเนี่ยพาเพื่อนทีมงานมาคนหนึ่งครับ เขาบอกเขาเถียงขาดใจครับว่ารถคันนี้ด้านหน้าสวย คือมันสวยยังไงครับ
มันสวยกว่ารุ่นเก่าครับผม
มันสวยกว่ารุ่นเก่าแบบไหน ตรงไหนทำให้มันรู้สึกสวย
เวลารถเขาทำรุ่นใหม่ออกมาจะให้เขาเปรียบเทียบกับทุกยี่ห้อเลยมันทำไม่ได้ เขาก็ต้องเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้ามันสวยกว่ารุ่นเก่าของตัวเองแปลว่าก็มันก็แปลว่าสวยกว่าถูกไหม
อ๋อ อ๋อ ถ้าเกิดว่ามันดูดีกว่ารุ่นเก่าของตัวเอง
ใช่
คือเรียกว่ามันสวยกว่า ไม่แต่ว่า
ใช่เพราะว่าเขาต้องพัฒนาในของ ใน standard ของตัวเองเขาถ้าเขาไปพัฒนาใน standard ของคนอื่นเขาจะสู้ใครไม่ได้เลย
ไม่แต่แต่แต่สำหรับสำหรับฮานะคือคิดว่าไอ้ข้างหน้าเนี้ยมันดูแตกต่างจากซีรีส์สามแบบแบบสิ้นเชิงนึกออกว่าคือเมื่อตัวที่แล้วอะบางคนซื้อไปอะมองข้างหน้าแล้วเนี่ยอาจจะยังรู้สึกแบบว่ารู้สึกเหมือนแบบเหมือนซื้อซีรีส์สามสองประตูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอออันเนี้ยมันฉีกพอสมควรแต่ว่าที่ที่อยากจะคอมเมนต์ว่าเออยังไม่คิดว่ามันสวยเท่าไหร่ก็คือเรื่องกระจังหน้ากับคางที่มันย้อยลงมาคือไม่ชอบแค่นี้แล้วเห็นในชุดแต่งอ่ะเขาทำกระจังเป็นกระจัง kidney เล็กขึ้นมาแล้วก็ยกคางขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนดึงคางอ่ะดึงกรามขึ้นมาอะไรเงี้ยจะดูสวยขึ้นเยอะเลยแต่ว่าถ้าอันนี้คือก็ไม่ได้ว่ากันว่าใครจะชอบไม่ชอบแต่สำหรับ taste ส่วนตัวแล้วอาจจะแบบยังมาไม่ถึงจุดนี้อะไรเงี้ย
คือส่วนตัวถ้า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 ถามว่าแบบชอบที่สุดไหมก็ไม่ได้ชอบที่สุด
แต่ถ้า
แต่ว่าก็คิดว่าเขาก็มาถูกทางเขาก็กล้าทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าจริง ๆ แล้วลองคิดถึงคนที่เขาดีไซน์แล้วเขาเอาไปเสนอแบบถ้าเขาไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆเลยรถมันก็จะน่าเบื่อเหมือนกับที่เราเห็นกันแบบเมื่อแบบห้าปีสิบปีที่แล้วถูกไหม
อ่าเข้าใจ โอเค
ก็เนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีไง
ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่พัฒนาก็อย่างน้อยเขาก็หัดทำอะไรใหม่ๆเนาะเพราะว่า บี เอ็ม จริงๆมันก็อยู่อย่างนี้มาไอ้อย่างที่แล้วมาก็หลายหลาย gen แล้วเหมือนกันก็อ่ะก็เป็นไงก็เป็น
ใช่
fresh air ไปก็เดี๋ยวค่อยๆซึมซับกันเข้าไปแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่ชอบคนที่ชอบแล้วเห็นเห็นแววแล้วก็โอเคก็แล้วกันไปอ่ะจบ
จริง
สำหรับด้านข้างนะครับก็ไม่มีใครเถียงใครครับว่าจะสวยไม่สวยเพราะว่าคันนี้เนี่ยจากด้านข้างเนี่ยดูดีดูเป็นทรงยาวเป็นรถ cruise coupe มากๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยรถสมัยนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอ่า รถสมัยนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเส้นไหลตรงนี้นะครับเริ่มเป็นเส้นมนหมดแล้วไม่ค่อยทำเป็นเส้นแข็งนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าเส้นเส้นแข็งที่เรายังเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นเส้นคู่ขนานระหว่างตรงนี้กับเส้นนี้ครับซึ่งมาจากล้อหน้ายาวมาถึงตรงล้อหลังครับผมก็ถือว่าดูดีไม่น้อยแต่ว่าด้านด้านข้างเนี่ยดูจากมุมกระจกดูจากแถวๆนี้แล้วเนี่ยบางคนก็บอกว่าอาจจะบอกว่าเหมือนคล้ายๆดูเหมือนซีคูปมากไปหน่อยอันนั้นก็เดี๋ยวไปตัดสินใจกันเอาเองครับสำหรับด้านท้ายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมุมที่สวยที่สุดของรถคันนี้นะครับแล้วก็ผมก็เถียงขาดใจเหมือนกันครับว่าถ้าใครบอกด้านท้ายของรถคันนี้ไม่สวยเนี่ยมีเรื่องแน่ๆครับผมทีนี้ก็คือที่มันสวยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นลายอ่าที่มันสวยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นลาย contour มิติต่างๆตรงนี้เนี่ยครับมันดูลงตัวมากๆเลยผมก็ชี้ช่องให้เห็นชัดๆไม่ได้ว่ามันอาจจะมาจากมุมไหนแต่ว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยมันดูสวยน่ามองและน่าหลงไหลมากเลยครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเปิดฝาท้ายบ้างว่าสำหรับสายกอล์ฟอ่าเรื่องนี้สำคัญครับสายโอ้ยหนักนะเนี่ยไฟฟ้าปะเนี่ยไฟฟ้าครับผมเฮ้ยสำหรับสายกอล์ฟเนี่ยน่าจะเพียงพอนะเพราะว่าท้ายเนี่ยค่อนข้างยาวแถมยังพับเบาะได้ด้วยครับคือถ้าเกิดว่าไม่ใช่รถ family ขับไปตีกอล์ฟกับเพื่อนกับแฟนสองคนอย่างเงี้ยครับก็ใส่ถุงกอล์ฟสองถุงเนี่ยน่าจะไม่ยากเลยครับผมก็เอาไว้ว่าเป็นคำพูดลอยๆไปก่อนแล้วกันครับอันนี้คือกะจากซั่วทรงเบื้องต้นแต่ว่าถ้าใครมีโจทย์ตรงนี้จริงๆเนี่ยก็เอาถุงกอล์ฟมาลองใส่เองครับไม่งั้นก็ต้องรอ Carnest รีวิวฮะก็ติดไว้ก่อนครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยครับ ทีนี้เข้ามาดูด้านในนะครับ ก็หลายๆคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าคันนี้เนี่ย ก็เป็นการนำซีรีส์สามเนี่ยมาทำเป็นรถคูเป้สองประตูนะครับ ซึ่งด้านในแล้วเนี่ยก็เอาจริงๆแล้วก็รู้สึกให้อารมณ์เดียวกันเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นจอดิจิตอลสองตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องวัสดุต่างๆ ก็บางจุดเนี่ยก็ อ่าตรงนี้ก็อาจจะยังเป็นพลาสติกอยู่แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าลายสี espresso brown เนี่ยมันทำให้ดูหรูกว่าลายเบาะหนังดำเยอะเลยฮะทำให้รู้สึกว่าชิ้นส่วนที่เป็นหนังเนี่ยดูเยอะกว่าในซีรีส์สามพอสมควรก็ แล้วก็ปุ่มพวกปุ่มปุ่มกระจกปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยดีกว่าซีรีส์สามนะครับหุ้มเหล็กมาให้ด้วยแต่ฝั่งนั้นเนี่ยไม่มีไม่มีเกี่ยวกับตัวล็อกแต่ฝั่งนี้เนี่ยมีล็อกปลดล็อกเนี่ย แล้วหุ้มเหล็กมาให้ด้วยก็ถือว่าวัสดุเนี่ยดีขึ้นกว่าตัวซีรีส์สาม จี ยี่สิบ พอสมควรเลยครับ และที่ดีไปกว่านั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า บี เอ็ม เป็นอะไรกับระบบเรดาร์และ Adaptive Cruise คันแรกที่มี Adaptive Cruise เนี่ยคือ แซด สี่ คันต่อมาซีรีส์เจ็ด คันนี้ครับซีรีส์สี่ก็มี Adaptive Cruise มี Lane Keep Assist มีกะระยะจากด้านหน้าอะไรให้เสร็จ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเอาระบบช่วยขับขี่มามาไว้ในตัวสปอร์ตที่ผมอยากขับเอง แต่ในตัวที่เป็นรถบ้านที่ควรจะมีอยากให้ขับสบายๆเนี่ย มันดันไม่มีเอาไว้ว่าต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเขาค่อยๆคงค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนกันเข้ามาเนี่ยแหละครับ โอเคครับ ใน Motor Expo ครั้งที่แล้วเนี่ยก็พาไปดูเจ้า เอ็กซ์ ห้า มาแล้วครับ คราวนี้ก็เลยอยากพามาดูอยาก compensate ครับ อยากพามาดูอีกฝั่งกันบ้างกับเจ้า Mercedes-Benz จี แอล อี สามร้อย ดี โฟร์ Matic ครับผมก็คือคันนี้เนี่ยถ้าใครไม่อยากจะปวดหัวกับรถไฟฟ้า แล้วก็ชอบเบนซ์ด้วยเนี่ย ก็มาซื้อเป็นตัวดีเซลก็ได้ครับสำหรับ เอส ยู วี ใหญ่ เจ็ด ที่นั่งคันนี้ฮะ คราวนี้ทีนี้เนี่ยเจ้าเครื่องดีเซลตัวนี้เนี่ยก็เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรครับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย เจ็ดจุดสอง วินาที หน้าตาก็ดูข้างหน้าเนี่ยใหญ่มโหฬารมากๆครับผม แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งครับ ก็คือคันนี้อยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านหนึ่ง อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ก็เอาเป็นว่าก็ผมคิดว่าถ้ามันถูกกว่านี้สักสองสามแสนเนี่ยอาจจะแบบว่าจูงใจคนที่อยากเล่น Cayenne เนี่ยมาดูคันนี้มากขึ้นก็ได้ครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยออปชั่นครบจบแน่นอนด้านหน้าเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเส้น แอล อี ดี สองเส้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่คมเหมือนคันอื่นเนี่ยก็ดูใหญ่ภูมิฐาน คือมันดูน่าเคารพมากๆครับผมเวลาวิ่งบนถนนแล้ว ทีนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยครับ ก็มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผมด้านข้างเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ความใหญ่จากข้างหน้าเนี่ยก็ตามมาด้านข้างเหมือนกันด้วยล้อ เอ็ม จี ขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนยางราคาเปลี่ยนยางกันเนี่ยก็น่าจะปวดหัวน่าดูครับผมด้านข้างนี้เราก็มีโมดูลของกล้องสามร้อยหกสิบองศาอยู่ด้านล่างนี้ด้วยครับ แล้วก็มีกาบให้เราเหยียบขึ้นนะครับสำหรับท่านผู้ใหญ่ที่ไม่อยากจะยกขาขึ้นไปไกลเนี่ยก็ขึ้นเป็นสอง step เอาแทนครับ แต่ว่าการเปิดเนี่ยก็ต้องบอกว่าขึ้นเข้าออกขึ้นลงง่ายครับผมประตูเปิดกว้าง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผมก็เป็นไฟประมาณสามเหลี่ยมประมาณตัวนี้นะครับ ก็อาจจะดูคล้ายๆเจ้าเบนซ์ ซี แอล เอส แต่ว่ามาอยู่ใน จี แอล อี เนี่ยผมว่าดวงใหญ่แบบนี้เนี่ยก็ดูดีไม่น้อยเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเบนซ์เขาใช้เป็น แอล อี ดี เป็นรูปร่างมากกว่าที่จะเป็นคล้ายๆคริสตัลด้านในนะครับ ซึ่งก็ต้องเลือกกันเอาเองว่าใครชอบไม่ชอบแบบไหนชอบตัวเก่ามากกว่าชอบตัวใหม่มากกว่าก็แล้วแต่ครับผม ทีนี้แต่ว่าในตัวดีเซลทุกรุ่นเนี่ยก็จะเป็นท่อปลายท่อปลอมครับที่ไม่สามารถออกได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็หลายๆคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ว่ากันไปดูข้างนอกอาจจะปลอมในการใช้งานของมันเนี่ยก็คือเวลาเรายืนข้างหลังรถนานๆแล้วเปิด เปิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วรถสตาร์ทเครื่องอยู่ ท่อจริงครับ มันจะเป่าลมร้อนมาที่ขาและบางคันเนี่ยมันจะร้อนมาก การที่มันยิงลงข้างล่างเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ แล้วก็ประหยัดต้นทุนผู้ผลิตเขาจะได้ทำราคาถูกให้เราด้วยครับ พูดถึงฝาท้ายต่อนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้พับเบาะให้ดูครับ ทีนี้เนี่ยด้านหลังสุดก็เป็น สลักกลอนอย่างนี้ครับปึ๊บพับลงมา แต่ว่าต้องเตือนก่อนอย่างนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเบาะแถวสองเนี่ยมันอ่ามันอยู่ใน setting ที่อยู่ด้านหลังสุดเนี่ย มันจะชนกับตัวนี้ฮะ มันจะชนกับตัวเบาะพับครับผม เพราะฉะนั้น อะไรนะ ไม่ต้องไม่ต้อง อ่ะ มันจะชน ถ้าเกิดว่าเบาะแถวสองเนี่ยมันจะชนกับไอตัวเบาะแถวสามครับ ถ้าเกิดมันถอยหลังมาสุด เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมปรับนะครับ ถ้าเกิดว่าจะพับเบาะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นรถไฟฟ้าครับ ก็พื้นที่พับเบาะก็ค่อนข้างเรียบราบครับ แล้วก็มีชั้นกันตกร่องให้ด้วย ก็ถือว่า ไหลของเข้าไปเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ แล้วก็เป็นแน่นอนอยู่แล้วครับเบนซ์ก็ต้องเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็มาดูด้านในของ จี แอล อี นี่คือดูใหญ่สะใจมากๆเลยครับผม นี่มันดูใหญ่ไปหมดแล้วเนี่ย เพราะปกติจอดิจิตอลของเบนซ์จะเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยกลายเป็น สิบสองจุดสาม นิ้วจอคู่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ว่าผมเนี่ยก็ก็ยังติดใจกับเรื่องอ่านที่เป็น touchpad อยู่ที่อาจจะกะน้ำหนักมือไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับว่าอยากให้มันวิ่งไปเร็วแค่ไหนบางทีผมจะเลื่อนอันเดียวมันอาจจะไปหลายอันอะไรเงี้ยครับ ทีนี้เราก็จะเห็นลายไม้ทั้งคันครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยเอ่อผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเป็นสติ๊กเกอร์หรือเป็นอะไร แต่ว่าทาง Mercedes-Benz ก็บอกว่าเออนี่เป็นลายไม้จริง ไม่ได้เป็นไม้จริงนะครับ เป็นลายไม้จริง ก็น่าจะผิวชั้นนอกเนี่ยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับอ่าตัวไม้นี่แหละครับ แต่วัสดุด้านในเนี่ยก็คงจะเป็นอย่างอื่น ทีนี้อ่าเรื่องปุ่มเหล็กการใช้เหล็กการใช้ไม้อะไรเนี่ยผมว่าหรูมากๆนี่ขนาดว่าเอ่อเคยมีผู้ใช้ S-Class อย่างนี้นะครับ ก็มาบอกว่าเอ้ยอันนี้เนี่ยอาจจะดูหรูกว่า S-Class ด้วยซ้ำในราคาที่ต่ำกว่านะครับผมซึ่งผมก็บอกว่าเฮ้ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ จี แอล อี เนี่ยจะหรูกว่า แต่อันนี้เนี่ยห้าล้านหนึ่งเก้าหมื่นคุณได้ มีระบบ Lane Keep มีระบบ Adaptive Cruise Control มีอะไรให้ใช้ Pre-Collision System มีอะไรให้ใช้ครบทุกอย่างครับผม และที่ผมชอบมากเลยฮะ อีกอย่างก็คือเจ้า Handle ตัวนี้ครับ ไว้จับเวลาเรารถลุยเสียวๆอะไรอย่างงี้ครับผมก็ถือว่าทำให้มั่นใจไม่น้อยแล้วก็ไหนๆโยกให้ดูแล้วเนี่ย อันนี้คือสุดแรงของผมแล้วครับ โยกไม่ไปไหนทางนั้นฮะ คือประกอบดีมากๆ ส่วนอื่นก็จุดสัมผัสเล็กๆน้อยๆอ่ะมีหัวเกียร์ปลอมมาให้นะครับผมให้คุณกำเล่นถ้าเกิดคุณขับมันไปหน่อย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็ยังเป็นไม้ เป็นเป็นเบาะแบบระดับหุ้มเหล็ก ทุกอย่างหุ้มเหล็กก็คือเหมาะสมกับคุณภาพความเป็นเบนซ์มากครับ แต่แต่ทีนี้นะครับการจะขึ้นไปเบาะหลังเนี่ยก็ ของเบนซ์ครับเขาไม่ให้คุณทำอะไรเองครับเบนซ์ต้องมาเป็นไฟฟ้าครับผมเพราะฉะนั้นการพับเบาะแถวสามเนี่ยไปหาเบาะแถวสามเนี่ยก็ต้องเป็นไฟฟ้าด้วยครับนี่ฮะ เป็นแบบ one touch ด้วยครับผม ก็ผมว่าถ้าเกิดด้านนอกอฝนตกอยู่เนี่ยก็น่าจะแฉะเรียบร้อยแล้วครับ ก็ <laughs> เดี๋ยว ก็ไม่เป็นไรฮะอ่ะทีนี้ ผมจะรอให้ action มันเสร็จนะครับ ก็สามสองหนึ่งโอเคเขาเสร็จแล้ว เดี๋ยวผม ปีนขึ้นไปนั่งด้านหลัง แต่จากที่มองเนี่ยผมว่า เหลือไม่ค่อยเยอะครับ อ่าครับผมก็จากที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็ เอ๊ะผมว่าถ้าเกิดว่าพับเบาะลงมาเนี่ยเข่าผมน่าจะติดนะครับ น่าจะเหมาะกับแค่เด็กๆเล็ก ๆ กับน้องหมาเท่านั้นครับ ประเภทอ่าครอบครัวส่วนเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือคนที่มึงไม่ชอบ
หรือว่าคนที่คุณไม่ชอบก็ได้ครับผมไม่ว่ากันครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย เท้าผมเอ่อเนี่ยเหยียบรางเบาะหน้าเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดปิดมาเลยเนี่ย ผมว่ามันน่าจะทับอ่าทับฝ่าเท้าของคุณนะครับ ก็แนะนำให้เป็นเด็กๆดีกว่าครับผม หรือไม่ก็อาจจะต้องช่วยเลื่อนอ่าเบาะอ่ามาด้านเนี้ยถอดไปข้างหน้านิดนึงครับ แต่ว่าก็อยู่ดีครับ ถือว่าไม่ไม่ยังไม่เหมาะกับการรับแขกอ่าคนสำคัญนัก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Motor Expo ของวันนี้ก็คืออาจจะเป็นรถหรูซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้รถหรูค่อนข้างน่าสนใจครับ รถญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นพวกรถไฮบริดรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมรู้สึกเฉยๆแล้ว ก็อย่างที่ว่าไปครับ มีทั้งซีรีส์สี่ จี แอล อี มี ไอ เอส แล้วก็มี จี อาร์ Yaris นะครับผมที่วันนี้ไปก็ถ้าเกิดใครมีความเห็นกับคันไหนยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์คุยกันได้ที่ด้านล่าง แต่ว่าถ้าใครเห็นสิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์ ดูแล้วชอบหรือว่ามาเจอกันบ่อยๆเนี่ยถ้าสนใจอยากจะสนับสนุนทางรายการก็สามารถทำได้นะครับ ผ่านการซื้อเสื้อ Carnest นะครับลายเบรกนะครับผม อ่าฮะสวยงามครับนุ่มนิ่มใส่นอนก็ได้ใส่ไปข้างนอกก็เท่นะครับ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หรือว่าถ้าใครตู้เสื้อผ้าเต็มเนี่ย หรือเสื้อยังไม่อยากเปลี่ยนเนี่ย ก็สามารถ support เราผ่านทางบัญชีไทยพาณิชย์ได้นะครับ รายละเอียดจะอยู่บนหน้าจอ แล้วก็ในคอมเมนต์ด้านล่างที่คุณสามารถเข้าไปก๊อปเลขบัญชีมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ